สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนจอห์นเฮนรี่ลงสนามเอง เอฟ เอส จี ส่งสัญญาณไฟเขียวดีล เวียร์ตซ์ ลิเวอร์พูลจ่อทุบสถิติสโมสร ความเคลื่อนไหวล่าสุดในตลาดการขายนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลกำลังร้อนระอุนะครับเมื่อมีรายงานมาว่าจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของหลักของกลุ่มแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ เอฟ เอส จี อาจเข้ามามีบทบาทสำคัญในการผลักดันการคว้าตัวฟลอเรน เวียร์ตซ์ เพลย์เมเกอร์อัจฉริยะจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งหากสำเร็จจะเป็นการประกาศสัปดาห์ครั้งใหญ่ของหงส์แดง ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยสร้างความฮือฮาด้วยการทุ่มทุนมหาศาลคว้าตัวเวอร์จิล ฟานไดค์ในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์และอาลิซงเบเกอร์ราคา หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า พาทีมกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ และการล่าเวียสในครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการเดินตามรอยความสำเร็จนั้นและอาจต้องทุบสถิติสโมสรด้วยการคว้าตัวที่อาจสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ตามรายงาน รายงานจากบิลนะครับสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมันระบุว่าไมเคิลเวิร์ด ซี อี โอ ฝ่ายฟุตบอลของ เอฟ เอส จี ได้เดินทางไปยังบอสตันเพื่อขอให้เจ้าของสโมสรอนุมัติวงเงินสำหรับการย้ายทีมของเวียสการที่เฮนรี่อาจต้องลงมาพิจารณารายละเอียดด้วยตนเองจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเนื่องจากขนาดของเม็ดเงินลงทุนที่สูงลิ่วย่อมต้องการความชัดเจนในการใช้จ่าย การเข้ามามีบทบาทของเฮนรี่ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เขาเคยแสดงอิทธิพลคล้ายกันในการบริหารทีมเบสบอล บอสตันเรดช็อก โดยเฉพาะการตัดสินใจสำคัญสำคัญหรือการเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์ภายในทีมด้วยตนเอง เช่นการบินไปเจรจาต่อสัญญากับราฟาเอล ดีเวอร์ซูเปอร์สตาร์ของทีมหรือล่าสุดที่เขาไปพูดคุยโดยตรงกับผู้เล่นเพื่อสร้างความเข้าใจ แม้ว่าก่อนหน้านี้บาเยิร์นมิวนิกจะถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวดาวเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้แต่ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าอย่างจริงจังและเชื่อมั่นว่า เวียส คือตัวเปลี่ยนเกมที่ไม่ควรมองข้ามการตัดสินใจของ เอฟ เอส จี และบทบาทของจอห์นเฮนรี่ในไม่กี่วันข้างหน้านี้จะเป็นเครื่องชี้วัดทิศทางความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลในยุคใหม่ภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตได้เป็นอย่างดี ด่วนข่าวลือสะพัดโพสต์ไวรัลชี้ชัดเวียตเมินบาเยิร์นเตรียมซบหงแดง สะพัดโซเชียลเวียสเมินบาเยิร์นลิเวอร์พูลผงาดเต็งคว้าตัวแหล่งข่าวอ้างเสือใต้หมดสิทธิ์ลุ้นกระแสข่าวการย้ายทีมของฟลอเรนเวียสเพย์เมเกอร์เนื้อหอมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทวีความเข้มข้นขึ้นอีกระลอกเมื่อมีโพสต์ไวรัลบนแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter เดิมที่อ้างว่าดาวเตะทีมชาติเยอรมนีได้ตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอจากไบเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจลูกหนังร่วมลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์นี้อาจส่งผลให้หงส์แดงลิเวอร์พูลกลายเป็นตัวเต็งเพียงหนึ่งเดียวที่มีโอกาสคว้าลายเซ็นของเขาไปครอบครองในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแม้ตลาดการซื้อขายนักเตะยังไม่เปิดทำการยังเป็นทางการจนกว่าจะถึงสัปดาห์หน้าแต่ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซือคนใหม่อาร์เนอร์สล็อตก็เริ่มเดินเครื่องเสริมทัพอย่างจริงจังโดยมีรายงานว่าพวกเขากำลังเจรจาคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงเพื่อนร่วมทีมของเวียสและมิลอนเคอร์เกสจากบอร์นมัธอย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันดีว่าฟลอเรนเวียสคือเป้าหมายลำดับสูงสุดของสโมสรจุดเปลี่ยนสำคัญมาจากบัญชี X หรือว่า Twitter เดิมที่ใช้ชื่อว่า Bayern Space ซึ่งมักอ้างว่ามีข้อมูลวงในของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกได้โพสต์ข้อความที่สร้างความสั่นสะเทือนว่าฟลอเรนเวียสจะไม่ย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกและไม่มีสถานการณ์ใดๆที่การย้ายทีมนี้จะเกิดขึ้นได้อีกต่อไป การตัดสินใจที่จะไม่ย้ายไปบาเยิร์นได้ถูกแจ้งกับบอร์ดบริหารอย่างเป็นทางการแล้ว โดยบัญชีดังกล่าวยังอ้างต่อไปว่าแม้เคยมีข่าวว่าเวียสได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับบาเยิร์นมิวนิกไว้ล่วงหน้าแต่ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายมาถึงจุดเปลี่ยนเมื่อมีรายงานมาว่าบาเยิร์นมิวนิกพยายามที่จะลดค่าตัวของเวียสด้วยการปล่อยข่าวว่าการเจรจาใกล้ลุล่วงแล้วซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับตัวนักเตะและครอบครัวของเขาพร้อมกับสโมสรเลเวอร์คูเซ่น เหตุการณ์นี้ทำให้เวียสและครอบครัวตัดสินใจเปิดฉากการเจรจากับสโมสรอื่นอย่างจริงจังทั้งแมนเชสเตอร์ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าถอนตัวไปแล้วและลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งหงส์แดงที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับเวียสและครอบครัวได้อย่างมากจากการนำเสนอแผนการเล่นของอาร์เนอร์สล็อตและวิสัยทัศน์ของสโมสรสำหรับอนาคต รายงานจากไบเยิร์นสเปซยังชี้ด้วยว่าเหตุผลที่การตัดสินใจของเวียสยังไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนในทันทีเป็นเพราะเขาตกลงที่จะรอ สองถึงสาม วันเพื่อให้ไบเยิร์นมิวนิกได้มีเวลาเตรียมแผนการประชาสัมพันธ์เพื่อลดแรงกระแทก จากการพลาดเป้าหมายสำคัญรายนี้ไปทั้งนี้แม้ว่าข้อมูลที่ถูกปล่อยออกมาจากบัญชีโซเชียลมีเดียดังกล่าวยังไม่สามารถยืนยันความน่าเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการแต่หากเป็นความจริงนี่ถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับแฟนบอลเดอะค็อปที่กำลังตั้งตารอคอยการเสริมทัพครั้งใหญ่เพื่อสู้ศึกในฤดูกาลหน้า หงแดงเอาจริง ฮิวกางแผนลับล่าเวียสชี้ช่องสอยดาวเด่นเลเวอร์คูเซ่นตัดหน้ายักษ์ใหญ่ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทัพของผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่อย่างริชาร์ดฮิวตกเป็นข่าวกระพืออย่างหนักกับการเดินหน้าเต็มสูบเพื่อคว้าตัวฟลอเรียนเวียสเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยมีรายงานอ้างว่าฮิวอาจมีไพ่เด็ดในการปาดหน้าคู่แข่งสำคัญอย่างเรอัลมาดริดและไบเยิร์นมิวนิกขณะที่ไมเคิลเอเวิร์ด ซี อี โอ ฟุตบอลของสโมสรมีข่าวว่าถึงกับบินตรงไปยังบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อขออนุมัติงบประมาณก้อนโตจากกลุ่ม Fairway Sport Group หรือ เอฟ เอส จี สำหรับการทุ่มเงินซื้อดาวเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าหงแดงเอาจริงกับเป้าหมายนี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของอาร์เนอ สล็อตหลังจากเพิ่งพังงาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครอง กลยุทธ์ที่น่าจับตามองของฮิลส์อาจเป็นการฉวยจังหวะที่คู่แข่งสำคัญอย่างเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกต่างมีภารกิจต้องลงแข่งขันในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรูปแบบใหม่ซึ่งอาจจะทำให้ทั้งสองทีมมีสมาธิและความคล่องตัวในการเจรจาน้อยลงเปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลที่ไม่ได้เข้าร่วมรายการดังกล่าวสามารถเดินหน้าเจรจากับเลเวอร์คูเซ่นได้อย่างเต็มที่ประกอบกับสถานะแชมป์พรีเมียร์ลีกสดๆร้อนๆก็เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งเป็นแรงดึงดูดชั้นดีแม้ก่อนหน้านี้สื่ออย่าง ลิเวอร์พูล ดอท คอม จะปฏิเสธข่าวลือที่ว่าเวียสบินมาอังกฤษเพื่อพูดคุยกับสโมสรแต่กระแสข่าวเชื่อมโยงก็ยังคงโหมกระหน่ำอย่างต่อเนื่องโดยที่แมนซิตี้ได้ถอนตัวจากการแข่งขันไปแล้วอย่างไรก็ตามการคว้าตัวดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีผู้นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยค่าตัวที่คาดการณ์กันว่าสูงถึงราว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งเป็นเงินจำนวนมหาศาลแต่หากเวียสคือจิ๊กซอว์สำคัญในแผนการป้องกันแชมป์ของสล็อตภารกิจนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของฮิลส์ที่จะสร้างผลงานชิ้นโบแดงหลังจากการเริ่มต้นที่ค่อนข้างเงียบในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบก่อนหน้า แหวกแนวฮามันเชื่อฟิมปงเหมาะเล่นปีกซ้ายให้กับหงแดงมากกว่าแบ็คขวา ดิมาฮามันนะครับอดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นว่าเจมี่ฟิมปงว่าที่แบ็คขวาคนใหม่ของหงแดงอาจเหมาะสมกับการเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายในทีมชุดนี้ หากนักเตะได้ย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ในซีซั่นหน้า ลิเวอร์พูลนะครับกำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่หลังจากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเตรียมย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวและแม้ว่าคอนเนอร์บาร์ลีย์จะเป็นตัวเลือกแรกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตแต่หงแดงก็จะเพิ่มทางเลือกด้วยการกระชากตัวฟิมปงมาจากเลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวราว สามสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามนะครับฮามันมองว่าจุดเด่นของฟิมปงคือการเล่นเกมรุกที่แข็งแกร่งและอาจเหมาะกับการเล่นในแนวรุกสามประสานมากกว่าโดยเฉพาะเมื่อโมซาลาห์ยึดตำแหน่งทางริมเส้นฝั่งขวาซึ่งดาวเตะชาวดัตช์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีก็อาจเล่นทางริมเส้นฝั่งซ้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน อดีตกองกลางเลือดเบียร์ฮามันกล่าวว่าหากอาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจเลือกคอนเนอร์บราดลีย์เป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็คขวา มันมีโอกาสสูงมากที่เจเรมี่ฟิมปงอาจถูกขยับขึ้นมาเล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้นหรืออาจต้องมายืนเป็นแนวรุก ทางริมเส้นฝั่งขวาแม้ซาร่าจะจับจองอยู่แต่ฟิมปงก็ยังสามารถใช้ความเร็วในการเล่นทางซ้ายได้ ปัจจุบันลิเวอร์พูลดูจะพร้อมแล้วในตำแหน่งแบ็คขวาด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของคอนเนอร์บาร์ลีย์และการที่เขาเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ในฤดูกาลหน้าเขาอาจจะต้องลงเล่นถึง ห้าสิบห้า เกมหากลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเยอะ ผมเชื่อว่าทีมที่ต้องการผู้เล่นสองคนต่อหนึ่งตำแหน่งผู้เล่นทั้งสองมีสไตล์ที่แตกต่างแต่ต่างก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้เป็นอย่างดีในตอนนี้ฮามันกล่าวทิ้งท้าย สำหรับฟิมบงนะครับล่าสุดมีรายงานมาว่าผ่านการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลไปแล้วและเตรียมที่จะเซ็นสัญญายาว ห้า ปีก่อนที่จะชูเสื้อเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไปนะฮะ ด่วนหงแดงล้างบางกูรูเผยหงแดงสอโลแข้งถึงเจ็ดรายระดมทุนคว้าผู้เล่นใหม่เสริมทัพ เดวิดออสตินนะครับนักข่าวคนดังจาก The Atlantic และ เอ็น บี ซี Sport รายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมแผนปรับปรุงทีมครั้งใหญ่สำหรับตลาดการขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้และมีโอกาสปล่อยผู้เล่นออกจากสโมสรมากถึงเจ็ดรายปัจจุบันอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลและริชาร์ดฮิลผู้นำการกีฬายังคงเดินหน้าทำงานสรรหานักเตะใหม่มากันอย่างหนักแม้ทีมจะประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอบครองได้ตั้งแต่ก่อนจบซีซั่นแล้วก็ตามลิเวอร์พูลนะครับทีมมีแผนที่จะเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายและกองหน้าตัวเป้านอกจากนี้ยังต้องมองหาผู้เล่นแบ็กขวาที่จะเข้ามาแทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโดยเป้าหมายหลักคือเจมี่ฟิมปงซึ่งกำลังจะย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในราคา สามสิบ ล้านปอนด์เต็มที่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลจำเป็นต้องจัดการทางด้านการเงินให้ลงตัวก่อนเนื่องจาก เอฟ เอส จี มักไม่ค่อยทุ่มเงินก้อนโตหากสโมสรยังไม่สามารถสร้างรายได้จากการขายนักเตะได้มากพอโดยล่าสุดเดวิดออสตีนเปิดเผยว่ามีนักเตะหงแดงถึงเจ็ดรายที่อาจโดนโละออกไปเพื่อระดมทุนในการคว้าแข้งใหม่ ออสตินกล่าวว่าดาร์วินนูนเยส จาเรลคอนซาฮาวิเอเลียตและอาจรวมถึงเควินเคเลเฮอร์ด้วยที่มีโอกาสย้ายออกไปนอกจากนี้ยังมีผู้เล่นอย่างลุยดิอาร์ตและอิบรามาโกนาเต้ที่จะหมดสัญญาในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าและกอตตาสมิการ์ที่อนาคตยังไม่แน่นอน สำหรับดาร์วินนูนเยสมีข่าวว่ากำลังจะย้ายไปเล่นกับแอตเลติโกมาดริดส่วนคอนซาได้รับความสนใจจากทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันขณะที่เอเลียตและเคลเลเฮอร์ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ด้านดีอาร์ตเองก็เป็นเป้าหมายของบาร์ซ่าส่วนโกนาเต้ก็มีเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงจับตาดูอยู่ขณะที่ซิมิการ์ดก็เป็นเป้าหมายของหลายสโมสรในยุโรปเช่นกันนะฮะ ตลาดลูกหนังระอุลิเวอร์พูลสนยอคาเรสดาวยิงสปอร์ติ้งส่วนบาร์ซ่าพร้อมทุ่มคว้าดีอาร์ตความเคลื่อนไหวในตลาดการซื้อขายนักเตะเริ่มคึกคักนะครับโดยมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองวิกเตอร์ยอคาเรสกองหน้าฟอร์มระเบิดของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันบาร์เซโลนาก็ตกเป็นข่าวหนาหูว่าต้องการดึงตัวหลุยส์ดีอาร์ตปีกตัวเก่งของหงแดงไปร่วมทัพ สถานการณ์ของยอเคเรสกับลิเวอร์พูล รายงานจากอาโบลาสื่อชื่อดังของโปรตุเกสระบุว่าหงแดงก็เป็นหนึ่งในสามทีมในพรีเมียร์ลีกร่วมกับแมนซิตี้และอาร์เซนอลที่วิกเตอร์ยอเคเรสให้ความสนใจอย่างไรก็ตามการเจรจาอย่างเป็นทางการจะเริ่มต้นขึ้นหลังจบการแข่งขันฟุตบอลถ้วยโปรตุเกสคัพตามความต้องการของนักเตะและสโมสร ดาวยิงทีมชาติสวีเดนในวัย ยี่สิบหก ปีก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งในยุโรปโดยเฉพาะผลงานในฤดูกาลนี้ที่ยิงไปแล้วถึง สามสิบเก้า ประตูกับอีก แปด อาสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสาม เกมพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ แปดสิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์แต่ก็มีกระแสข่าวว่าสปอร์ติ้งลิสบอนอาจพิจารณาข้อเสนอที่ต่ำกว่านั้นหากมีความเหมาะสม บาร์เซโลนากับเป้าหมายดีอาร์ตในขณะเดียวกันนะครับสปอร์ตสื่อชื่อดังของสเปนยังคงประโคมข่าวความสนใจของบาร์เซโลนาที่มีต่อลุยดิอาร์ตปีกทีมชาติโคลัมเบียของลิเวอร์พูลพวกเขามองว่าดิอาร์ตจะเข้ามาเสริมความอันตรายในแนวรุกร่วมกับราฟินญาและลามินยามาลได้อย่างลงตัว มีการคาดการณ์กันว่าด้วยสถานะทางด้านการเงินที่ดีขึ้นหลังจากการเตรียมกลับมาเปิดใช้งานสนามแคมป์นูอีกครั้ง ทำให้บาร์เซโลนาพร้อมที่จะทุ่มเงินราว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เพื่อไล่ล่าลายเซ็นของดีอาร์ต สถานการณ์ดังกล่าวอาจทำให้ลิเวอร์พูลต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนโดยเฉพาะหากการเจรจาสัญญาใหม่กับดีอาร์ตยังไม่มีความคืบหน้า อย่างไรก็ตามนะครับตัวนักเตะเองได้แสดงความชัดเจนว่ามีความสุขดีกับชีวิตในถิ่นแอนฟิลด์ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาถึงผมมีความสุขสงบและสนุกกับการเล่นฟุตบอลให้กับทีมที่ยิ่งใหญ่นี้เสมอดีอาร์ตกล่าวเราจะพูดคุยกันเรื่องนั้นการต่อสัญญาสำหรับผมผมอยากจะอยู่ที่นี่นานเท่าที่จำเป็น บทสรุปของทั้งสองดีลนี้จะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดในช่วงตลาดการนักเตะซัมเมอร์นี้นะฮะขับเคี่ยวกันเพื่อลายเซ็นของเขามากกว่า ศึกแย่งลายเซ็นโจบเบลลิงแฮมเดือดลิเวอร์พูลโดดร่วมวงดอร์ทมุนด์ไลป์ซิกเปิดศึกทั้งพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกา สนามข่าวซื้อขายนักเตะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับเมื่อโจบเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งอนาคตไกลของซันเดอร์แลนด์ตกเป็นเป้าหมายเนื้อหอมที่สโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปจับจ้อง โดยเฉพาะการแข่งขันที่ดุเดือดระหว่างทีมชั้นนำจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษและบุนเดสลีกาเยอรมันที่พร้อมเปิดศึกแย่งชิงลายเซ็นน้องชายแท้ๆของจูดเบลลิงแฮมสตาร์ดังเรอัลมาดริด ขณะที่แมวดำซันเดอร์แลนด์กำลังเตรียมตัวลงสนามในศึกเพลย์ออฟนัดชี้ชะตาเพื่อเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้รายงานจากบิลสื่อชื่อดังของเมืองเบียร์ระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจในตัวมิดฟิลด์ในวัย สิบเก้า ปีรายนี้อย่างไรก็ตามหงแดงยังคง ดำเนินการอย่างระมัดระวังในการพิจารณาข้อเสนอขณะที่เชลซีซึ่งมีศักยภาพทางการเงินที่สูงกว่าก็ถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่น่าจับตามองพร้อมด้วยสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่เปิดเผยชื่อแต่ก็กำลังซุ่มดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ส่วนฝั่งบุนเดสกาเยอรมันก็ร้อนแรงไม่แพ้กันโดยมีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และอาบาลาซิกถูกยกให้เป็นสองทีมหัวแถวที่ต้องการคว้าตัวโจบไปร่วมทีมขณะที่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็อาจร่วมวงไล่ล่าตัวด้วยเช่นเดียวกันหากพวกเขาต้องเสียฮูโก้ลาสันออกจากทีมและมองว่าเบลลิงแฮมคนน้องคือตัวแทนที่เหมาะสม บิลให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีความมั่นใจสูงในดีลนี้หลังจากผู้บริหารระดับสูงของสโมสรนำโดยลาสลิเคนผู้อำนวยการกีฬาและเซบาสเตียนคาวผู้จัดการทีมได้เดินทางไปอังกฤษเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเพื่อโน้มน้าวใจนักเตะด้วยตนเอง คาดกันว่าค่าตัวในการย้ายทีมของโจบเบลลิงแฮมอาจอยู่ที่ราว สามสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทขณะที่เว็บไซต์ Transfer Market ประเมินมูลค่าทางการตลาดเขาเอาไว้ที่ ยี่สิบสอง ล้านยูโร โดยดอร์ทมุนด์พร้อมเดินเครื่องทันทีหากเป็นไปได้แม้กระทั่งก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก อย่างไรก็ตามปัจจุบันโจบเบลลิงแฮมยังคงมีสมาธิเต็มที่กับการช่วยซันเดอร์แลนด์เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดซึ่งผลลัพธ์ในนัดชิงเพลย์ออฟสุดสัปดาห์นี้อาจมีอิทธิพลไม่น้อยต่อการตัดสินใจเลือกเส้นทางค้าแข้งต่อไปของยอดดาวรุ่งรายนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ